แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่กับหลานหน่อย ใช่ล่ะ ตั้งใจกดไลค์กดแชร์ บาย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 ก่อนลูกบายบายทำไง บายบายก่อนบาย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 ทำไงบายบาย แดงงามงามอยู่หน้าบ้านของยายผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดกระทงก็ยังทันอยู่เด้อ เอาไปลอยกระทงมื้อแลงได้เซาติดแดงนำเขาในพี่น้อง เขาเจ้าไปจน ฮอด708ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะเมนกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เขามากด ไลค์เลิฟๆค่ะน้องเพิ่นดีใจหลายเพิ่นได้ออกธงเพิ่นได้ขี่รถซาเล้ง หลานข่อยมักรถคือหยังนี่ เกิดมาเก่าวันลอยกระทงอยู่บ้านยายแต่อยู่กรุงเทพลูกก็พาไปอยู่ เขาเจ้ากรุงเทพนี่เขาเจ้าที่ทุกคนก็หลายๆคนอยู่บ้านเด็กน้อยก็ ผู้แฉผู้สาว อันพากันเฮ็ดกระทง แล้วก็สิมีงานลอยกระทงแน่ ทางบ้านยายก็ได้มื้อแลงก็มีหลายหม่องอยู่พี่น้องโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ที่มากดไลค์กดแชร์ที่มาเป็น ผลักดันกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณค่ะ ขอจบกันเด้อจ้าวันใหม่เจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อขอบคุณมากให้กำลัง จากอีกจักมือหนึ่งก่อนพี่น้อง อยากไล่ยามมื้อคืนก็ไล่บ่ได้ดอกพี่น้อง ติดหลานแล้วบ่เมื่อยแล้วก็สิพาไปพ่อใหญ่เมื่อยแล้วก็นอนอย่างเดียว พ่อใหญ่เราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้ำทงน้ำทาเนาะเอาเด้อจังไดท่านได้คำอยู่
อุ้ย
อ่ะ เอาขับรถโชว์หน่อย ขับรถโชว์หน่อย จังซี่ละพี่น้อง สิไลฟ์สดแต่ละเที่ยนี่ก็ต้องเป็นแบบที่เห็นนี่ล่ะ นี่พ่อใหญ่บ่ได้เอาทานเข้ามาพ่อใหญ่อันเป็นวันพระ คลิปอัน เฮงเฮงปังปังได้คลิปอัน ยายก็บ่ได้เก่งโทรศัพท์ปานใด เป็นวันพระใหญ่แล้วก็ ตรงกับมื้อลอยกระทงนำ ไปลอยกระทงทางใดกันแน่นอมื้อแลงนี่นอ เจอทุกแบบ สวัสดีเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามารับชมเอาเนาะพี่น้อง อยู่กับหลานน้อย ขอบ
เข้าไปยายเข้าไป
กินเข้าไปครับกินเข้าไป ยังบ่ทันได้ถึงตอนเย็น สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอจบก่อนเด้อจ้าวันใหม่ เจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อขอบคุณมากให้กำลังแรง คันสำหรับข่อยนี่ก็ การยามมื้อคืนมากเขาก็หนาวเย็นอยู่แต่ว่ายามมื้อเว้นก็พออยู่บ่ได้ใส่ บรรยากาศก็ดีอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ายามมื้อแลงอาจจะหนาวกว่านี้ ใกล้ๆแถวบ้านยายอยู่ใกล้ๆแถวนี้แถวเขตโซ่แถวนี้ ไปแล้ว ขับรถโชว์แล้วครับ ขอบคุณค่ะมื้อนี้มีเพื่อนมาให้กำลังใจขอบคุณค่ะมื้อวานมื้อก่อนนี่โอ้ยยังวะ มื้อวานนี่ออกไปทุ่งบรรยากาศดีดีพี่น้อง บ่หนาวปานใดลมว่อยๆ อากาศมันหนาวมันเย็น แต่ว่าทางนี้ทางภาคอีสานก็หนาวกันใจกดไลค์กดแชร์ บาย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 ก่อนลูกบายบายทำไง บายบายก่อนบาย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 ทำไงบายบายเอาเนาะพี่น้อง อยู่กับหลานน้อย ขอบเก่งไหม เก่งไหมลูก เก่งจังเลย อยู่คนเดียว ย่าไปลากไล่สดอยู่ได้เฮือนคน ยาลาขอบคุณค่ะสวัสดีทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เข้ามาเป็นหมู่ คันไล่ยามมื้อแลงก็ไล่บ่ได้พี่น้องอยากไล่อยู่บางมื้อเพื่อใหญ่แล้วกัน ขาก็จะเริ่มแตกก็แกบก็แกบย่อมเมื่อคืนนี่เกาะดีแท้ๆพี่น้องเกาะเทิงมุงเกาะเทิงผ้าห่ม เด้อที่เขามา รับชม เป็นกำลังแรงใจให้ยาย ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขามารับชม จะพารถเจ้าไปใส่ครับ จะพารถไปไหนครับ เอามาไลฟ์สดกับยายเอาสวัสดีสวัสดีก่อน เห็นแบบแบบแม่นยายพุ่นบ่นอ เห็นตะลูปขนาดใส่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกคน ขอบคุณทวน คอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ อยากให้เซาติดแดงพี่น้อง อยากไปนำเพิ่น คันสำหรับข่อยนี่กะ การยามมื้อคืนมาข้อยก็หนาวเย็นอยู่ แต่ว่ายามมื้อเว็นก็พออยู่ บ่ได้ใส่ ขอไปนำกันจักคนแหน่เด้อ ถ่ายายนำแหน่ สวัสดีจ้า คุณนาลี มื้อแลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณแหน่เด้อ ขอบคุณมากๆ เด้อค่ะเด้อ ดันกันแน่ ให้ไปนำแน่ ผู้ใดสิไปก็ไปเด้อจ้า มื้อแลงนั่น ไปหาขอโทษ ขอขมาพระแม่คงคาเพิ่น ปีหนึ่งมีเทื่อเดียว ขมาอันพระแม่คงคาเพิ่น จักเฮาเฮ็ดหยังแหน่แต่ละตั้งทั้งปี บางเทื่อเฮาก็ไปในน้ำ เฮาลืมฮอดมื้อฮอดเว็น เห็นเขาเจ้ามาขอดอกไม้ มาขอดอกไม้ไปเฮ็ดกระทง โอ้ นึกว่าแต่เปมาอยู่บ้านข่อยละติดแดงสามช่อง บัดนี้ข่อยมาไลฟ์สด ขึ้นเหลืออยู่ช่องหนึ่ง ยามมื้อแลงเนาะจ้ะ กับว่าง มื้อใดว่าง ยามตอนช่วงบ่ายๆ จั่งซี้ มื้อเช้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว ซักเสื้อซักผ้าหลานแล้ว ถูบ้านถูเสียก็หนาวปานใด แต่ว่ามื้อนี้เริ่มมีลมแล้วพี่น้อง สองสามมื้อคืนหลังนั่นก็อยากมีสีฮ้อนๆ จักหน่อย คุณ เป็นจั่งใดยาย หนาวบ่น้อทางพุ้น ทางนอนตะเวน ว่าพ่อใหญ่ต้องออกไปกรีดยาง ก็ไล่บ่ได้ บัดนี้ก็คันสิไล่ก็บ่ เก่งไหมครับ เก่งมากครับ นี่แหละพี่น้อง พระเอกจัดแทบทุกวัดเนาะจ้ะ บ้านเฮานี่ก็เป็นบางหมู่บ้านที่เพิ่นสิจัด บ้านใดโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชม โทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชม เพิ่นเฝ้าไร่เพิ่นก็มีงาน คันแม่นเป็นหนุ่มเป็นสาวกับสิไปวันมื้ออื่นกะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ มากดไลค์กดแชร์ รับชมยายเนาะจ้ะเนาะ อีกจักมื้อหนึ่งก่อนพี่น้อง อยากไล่ยามมื้อคืนก็ไล่บ่ได้ดอกพี่น้อง ติดหลาน อันน้ำบ่เคยท่วมหลังบ้านก็ท่วมพี่น้อง ลงไปกรุงเทพก็น้ำท่วมบ้าน มาอยู่บ้านก็น้ำ คันสำหรับข่อยนี่ก็ การยามมื้อคืนมาเขาก็หนาวเย็นอยู่ แต่ว่ายามมื้อเว็นก็พออยู่ บ่ได้ใส่เพิ่นเฝ้าไร่ เพิ่นก็มีงาน คันแม่นเป็นหนุ่มเป็นสาวกับสิไปวันมื้ออื่นกะขับรถก็มากรถ ได้ขี่รถทั้งตบมือทั้งดีใจพี่น้องเอ้ย น้องซูโม่เข้าไป ต้นกล้วยบ้านเฮาก็บ่อึดเนาะพี่น้อง ตัดลงไป แต่อยู่กรุงเทพฯเพิ่นกะเด้อที่เขามา